สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแอนนี่อีกแล้วกับช่องเพ้อไปเรื่อยกับแอนนี่นะคะวันนี้แอนนี่ ได้รับอาหารมาเดี๋ยวนะคะขอแป๊บหนึ่งเนาะนี่ เห็นไหม นะคะบังเอิญมี น้องๆนะคะน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนมีอันนี้น้องสิเนาะอันนี้ น้องเอาของมาให้นะคะ น่าจะเป็นห่อหมกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาลองทำห่อหมกทานดูเดี๋ยวเรามาลองดูฝีมือห่อหมกว่าเป็นยังไงนะคะเป็นอาหารไทยๆอร่อยๆนะคะเผื่อหลายๆคนจะได้นึกเมนูออกด้วยว่าจะทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห่อหมกเป็นยังไงนะคะ แกะมาเรียบร้อยแล้วค่ะแกะมาใส่จานเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วมีอยู่2อันนะคะแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห่อหมกหมูเนาะเพราะว่าบังเอิญเขาถามมาว่าวันนี้อยากทานอะไรก็เลยบอกว่าอยากทานห่อหมกแต่ห่อหมกอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ น้องก็เลยส่งห่อหมกหมูมาลองให้ทานดูว่าจะเป็นยังไงดูหน้าตาไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดดูได้เลยเห็นไหมคะเป็นห่อหมกที่เป็นห่อหมกกันนะเป็นห่อหมกจริงๆนะคะหน้าตาเหมือนห่อหมกปกติของเราเลยดูโอเคนะดูดีดูไฮโซราคาที่น้องเขาขายน่าจะเริ่มขายนะคะเพราะว่าเท่าที่ถามน้องเขาน่าจะขายอยู่ที่ประมาณกระทงละ40 บาท นะคะกระทงละ40 บาทไม่น่าเกลียดนะคะไม่ได้ถือว่าแพงเป็นราคามิตรภาพเพราะว่าอันนี้ไม่ทานของแพงอะไรมากมายแต่ขอให้เน้นอร่อยและเป็นคุณภาพลองดูสิคะเป็นไงบ้างโอเคนะหน้าตาใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเห็นไหมคะนี่เป็นมะพร้าวอ่อนด้วยมีมะพร้าวอ่อนมีราดกะทิอยู่ข้างหน้าหน้าตาไฮโซไฮโซนะทานเดี๋ยวรูปลักษณ์โอเค ให้ผ่านค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูรสชาติกันเนาะ ขออนุญาต ไม่เห็นนะเนาะไม่เห็นเนาะขออนุญาตชิมก่อนเดี๋ยวเอาให้ดู เห็นไหมเอ่ยเห็นปะ เห็นเนาะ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 โอเคนะคะดูนะหน้าตาโอเคใช้ได้สีสันเครื่องแกง โอเคนะคะเดี๋ยวลองชิมกัน ถ้ากินกับข้าวสวยนี่แจ่มมากเครื่องแกงเข้มข้น มีรสเผ็ดนิดๆหวานกะทิมันกะทิ นะคะ มาคำที่สองกินแล้วหยุดไม่ได้ คำที่สอง เป็นห่อหมกใบยอเป็นห่อหมกใบยอข้างใต้เป็นใบยอนะคะแล้วก็โรยหน้าด้วยอะไรล่ะมะพร้าวอ่อนเป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อนหมูนะคะ ค่ะ มะพร้าวอ่อนอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก หยุดไม่ได้จริงๆอร่อยไม่เค็มเกินไปค่ะขออภัยในความ <laughs> มุมมาม ดูนะคะอร่อยมากแม่ ถ้ากินกับข้าวนะคะทุกคนอร่อยมากเลย กินกับข้าวแต่บังเอิญอันนี้เป็นคนที่ชอบ อยากกินเปล่าๆอยากกินเปล่าๆนี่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  นำเหนือนำเหนือ นำเหนือค่ะนำเหนือ หมูชิ้นปักเอก เข้าใจคำว่าปักเอกไหมใหญ่หมูชิ้นใหญ่เดี๋ยวลองกินนะ อุ้ยหล่น หมู ไม่ให้กระดูกด้วยคุณ เนื้อค่ะเนื้อหมู ห่อหมกหมู อร่อย ถูกใจ ขายเมื่อไหร่จะอุดหนุน ทุกวันถ้าไม่กลัวอ้วน อร่อยใช้ได้ เดี๋ยวต้องไป รีวิวเมนูอื่นเขาด้วยคุณแม่ น้องคนนี้รสชาติ ใช้ได้มากเลยอร่อยมากอร่อยมากค่ะพูดได้คำเดียวว่า ไม่ได้เป็นนักชิมนะแต่เป็นคนที่ชอบกิน นะคะนู่นคำที่สาม อ่ะหม่ำนะมัมมัมมัม อ่ะ ไม่ได้เค็มโดดหรอกคุณเข้าใจป่ะ ไม่เค็มโดดนะ มันเค็ม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะคุณ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ห่อหมกบ้านเราเนี่ยอร่อยที่สุด40 บาท โอเคนะราคามิตรภาพมีหมูชิ้นเป๊กๆประมาณ 3-4 ชิ้นด้วยนะคะนี่ หมูชิ้นหนึ่งนะ ขออภัยในความมุมมามนะคะแต่อร่อยจริงๆ อร่อยมาก นี่กินให้ดูเลยนะกินให้ดูว่ากินจริงๆเลยนะ อร่อย กินพริกค่ะคุณ กินพริก แต่อร่อยอ่ะ ไม่เค็ม ไม่เค็มออกเลยไม่เค็ม เขาไม่ห่วงยอดมะพร้าวอ่อนเลยนะคะธรรมดายอดมะพร้าวอ่อนราคาแพงใช่ไหมคะคุณ อันนี้เขาใส่ ยอดมะพร้าวอ่อนมากเลย ไม่ใช่หน่อไม้ด้วยนะยอดมะพร้าวอ่อนจริงๆ อร่อยอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยว กินให้หมดก่อน อร่อยอย่างนี้เลยค่ะคุณ เรามาดูอาหารสตรีทฟู้ดแถวๆบ้านนะคะช่วยกันส่งเสริมเศรษฐกิจไทยช่วงนี้เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะราคาแต่ละคนที่ขายไม่ได้แพงอะไรมากมายเลยนะอันนี้ลองดูแล้วอ่ะอร่อยมากๆนะคะราคา40 50 60เราถือว่าเป็นการช่วยกันหมุนเวียนเศรษฐกิจหมุนเวียนรายได้กันไปนะคะเราก็ได้อร่อยแล้วก็ แม่ค้าต่างๆก็ได้หมุนได้มีรายได้อะไรขึ้นมานะคะอาหารใกล้ๆบ้านง่ายๆเนี่ยแหละเนาะลองดู อร่อยจริงค่ะคุณบอกได้เลยไม่ได้อวย คนอย่างอันนี้ไม่เคยอวยใคร นะคะอร่อยบอกอร่อย ถ้าไม่อร่อยคือบอกว่า no ไม่อร่อย นะคะ ลองดู หมดแล้วค่ะ บอกให้ดูว่า หมดจริงๆหมดจริงๆ ถ้ากินใบตองได้คงกินไปแล้ว <laughs> โอเค ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง ล้างปากล้างปาก มา สรุปกัน ห่อหมกอันนี้นะคะห่อหมกอันนี้ ขอโทษนะคะ ห่อหมกอันนี้ นะคะน้องให้มาอยู่2กระทงนะคะอันนี้ทานไป1กระทงเดี๋ยวจะเก็บไปทานกับข้าวสวยอีก1กระทงนะคะ เป็นห่อหมกหมู ราคาที่น้องเขาขายน่าจะประมาณ 40 นะคะ 40 หรือ 50 เนี่ยแหละ ไม่เกินนี้แน่นอน ความอิ่ม อิ่มพอดี ไม่มาก ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ อิ่มพอดี ยิ่งถ้าทานข้าวนะ แอนนี่ว่าได้ 2 มื้อเลยด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็รสชาติไม่เค็ม โอเคเลย เข้มข้นใช้ได้ เครื่องแกงอย่างนี้ เครื่องแกงโอเคค่ะ แล้วก็ไม่ได้หวง ไม่ได้อะไรเลย ไม่หวงอะไรเลยนะคะ ให้ผัก ให้ยอดมะพร้าวอ่อนเยอะมากนะคะ รสชาติโอเค ทีนี้มาสรุปกัน ถ้าถามแอนนี่นะ ถ้าถามแอนนี่ห่อหมก อันเนี้ยห่อหมกชุดเนี้ย ห่อหมกกระทงเนี้ย ที่แอนนี่ได้รับมาแล้วก็ได้ทานไปแล้ว สำหรับ เพราะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อันนี้ให้ 5 ดาว 5 ดาว อาหารไทยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกในความคิดเห็นของแอนนี่นะ ไม่ใช่ว่าอาหารชาติอื่นจะไม่อร่อย อันนี้ทานอาหารมาหลายประเทศ หลายประเทศหลายรสชาติมาก แต่อาหารที่ถูกปากเราคนไทยที่สุดคืออาหารไทย ห่อหมกก็ถือว่าเป็นอาหารไทย อย่างหนึ่งเหมือนเราเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเอาไปเลย 5 ดาวสำหรับแอนนี่นะคะ แล้วก็จะอุดหนุนเรื่อยๆ สำหรับเพื่อนๆก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเราไม่อยากทำกับข้าวทานเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปมองหาสตรีทฟู้ดที่ตลาดหรือว่าสั่งเอาก็ได้ ตอนนี้ Delivery มีเยอะแยะมากมายก่ายกอง ลองดูอาหารไม่ได้แพงอะไรมากมาย ช่วยกันหมุนเวียนเศรษฐกิจนะคะ ตรงนี้เราอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ก็ช่วยๆกันนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย โอเคค่ะ สำหรับแอนนี่วันนี้ <laughs> กินให้ชมว่าอร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงอ่ะ คลิปหน้าหรือเมนูหน้า ถ้าแอนนี่ได้รับ รีวิวหรือว่าได้ซื้ออะไรที่มันอร่อยอร่อยมาให้อะไรเงี้ย ไม่ อันนี้ไม่ได้รีวิว ไม่ได้รับจ้างรีวิวนะคะ เพียงแต่ว่า น้องเขาเอามาให้ทาน เพราะว่าเห็นเป็นคนที่ชอบทำอันนี้ด้วยอะไรเงี้ย ชอบทานแล้วก็ชอบอะไรพวกนี้ด้วย ชอบถ่ายทำวิดีโออะไรด้วย ก็เลยเป็นงานอดิเรกใหม่นะคะ อาหารอร่อยมากๆเนาะ ถือว่าช่วยๆกันไปนะคะ ถ้ายังไงคลิปหน้าลองดูซิว่าอันนี้จะทำอะไร อาจจะ ทำอาหารเองก็ได้ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำอาหารเหมือนกัน หรืออาจจะได้รับอาหารจากพี่ๆน้องๆ หรือเพื่อนๆข้างๆบ้านอะไรมาเอามาให้ ก็จะรีวิวให้แบบนี้ แล้วก็จะบอกตรงๆว่าอร่อยก็อร่อย ไม่อร่อยก็คือปรับปรุงตรงไหนบ้างนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งและ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าอันนี้เพ้อไปเรื่อยกับแอนนี่ ครั้งหน้าเราจะมีเนื้อหาอะไรมาบ้าง แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ